อ่าสวัสดีครับ ชาวไอทีแกงแล้วก็ Bigglive Blog นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนที่เพิ่งเปิดตัวในงาน Thailand Mobile Expo รุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นใน งานนะครับ ก็คือเคาะราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สเปคแรงอย่างกับเครื่องราคาหมื่นหนึ่งนะครับ ก็คือ ASUS Zenfone โฟร์ ถามว่าได้มาได้ยังไงนะครับ ก็เฮ้ สองพันเก้าร้อย เองอ๋อ ก็ซื้อสิครับโอเคครับ เราก็มาดูกันครับว่าเมื่อเมื่อ ผมได้มาใช้ชีวิตอยู่กับมันเนี่ย สองอาทิตย์และก็น่าจะประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟน ในระดับเดียวกัน อ่า โอเคครับ มาเริ่มกันเลย สำหรับรูปร่างของ Zenfone นั้นก็ถ้าสามารถไปดูในรีวิวของ เว็บ ไอ ที แก๊ง ดอท คอม แล้วก็ไปได้บอกได้เลยนะครับ ก็ ภาพรวมของรูปร่างอันนี้ผมเล่าคร่าวๆสำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ มีดีไซน์ที่เกินราคานะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีแถบโครเมียมตรงนี้ครับ ดูหรูหราสีดำนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็ยังคงเป็น ยู ไอ ที่ไม่เหมือนใครนะครับ ก็คือเป็น ยู ไอ เรียกว่า Zen ยู ไอ นะครับ ก็จะมีการบอกนัดหมายล่วงหน้าทั้งหมดนะครับ ว่าจะเป็นสิ่งที่ต้องทำ หรือจะเป็นข้อมูลต่างๆครับ ก็สามารถบอกในในนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยู ไอ ก็ยังคงเป็นเหมือนกับ Android ปกตินะครับ ซึ่ง Android รุ่นนี้ที่ติดตั้งก็คือเป็น Android สี่จุดสาม นะครับ จุดเด่นนะครับแนะนำฟังก์ชันเด่นก็คืออย่างน้อยนะครับ ในเรื่องการปรับในเรื่องการปรับเสียงก็ มีหลายแบบให้เลือกนะครับ ซึ่ง เสียงนั้นก็ถือว่าก็เพราะดีใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับ มีการปรับเรื่องของ Specialist ก็คือเราสามารถปรับเรื่องการแสดงผลของจอได้นะครับ What Next ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ รวมถึง To Do List สิ่งที่เราไม่ได้ทำหรือยังไม่ได้ทำและทำค้างครับ คือก็จะจดจำให้เรานะครับ ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีโน้ตนะครับ ซึ่งเป็น Super Note เราสามารถเขียนลงไปในนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หน้าจออาจจะมองไม่ค่อยชัดหน่อย เพราะว่าความละเอียดของหน้าจอนั้นแค่ สี่ร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย เท่านั้นเองนะครับ อ๋อลืมบอก ลูกเล่นที่เพิ่มมาใหม่นะครับ ก็คือ Party Party Camera นะครับ ก็สามารถแบ่งปันรูปต่างๆให้เพื่อนได้นะครับ Web Storage ASUS ให้พื้นที่ Storage ของรุ่นนี้ ห้า กิกะไบต์ นะครับ ซึ่งอยู่ในเป็นคลาวด์ของ ASUS นะครับ แล้วก็ Kindle App ก็ติดตั้งมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ภาพรวมของแอปก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการฟังเพลงกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นอย่างไร โอเคครับสำหรับในเรื่องการฟังเพลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีความโดดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ก็ เราจะมีตัวอย่างนะครับ ซึ่ง ตอนนี้คือเอ่อ ถ้ามองจากสเปคนะครับ ของ ASUS Zenfone สี่ นะครับ อันนี้เพลงจากที่อยู่ในเครื่องนะครับ ออกลำโพงด้านนี้ อาจจะเบาไปสักหน่อยนะครับ แต่ว่าถือว่าก็ได้ยินพอสมควรนะครับ ในเรื่องของ ลูกเล่นนะครับ ก็ Zenfone สี่ สามารถปรับ Equalizer ได้นะครับ แต่ว่าเป็น Equalizer แบบ Android นะครับ ก็ จะเป็นแบบลักษณะทั่วไปมากๆนะครับ แล้วก็อย่างที่แนะนำว่ามีการปรับเสียงเพิ่มเติมได้ใน Audio Wizard นั่นเองนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ Power Save เราก็สามารถช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง Power Save นี้ เราสามารถตั้งได้สามโหมดนะครับ หรือว่าเรากำหนดเองก็ได้นะครับ ซึ่ง ถ้าเราเลือกเป็นกำหนดเองปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ คือเครื่องจะ จัดการให้เราเองนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นการเซฟแบตเตอรี่สุดๆ แต่ถามว่าแบตเตอรี่อยู่ได้นานไหมก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นักนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประสิทธิภาพกันนะครับ โดยครั้งนี้จะเล่นเกมโหด เพราะว่า เครื่องเป็น ซี พี ยู Intel นะครับ รหัส สองห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับจำไม่ได้ Dual Core หนึ่งจุดสอง กิก นะครับ มี Hyper Threading ที่ทำให้เป็น Quad Core ได้นะครับ ไม่งั้นผมคงไม่ลง Asphalt แปด แน่นอนนะครับ ซึ่งผลคะแนน Benchmark เครื่องนี้นะครับ ก็สามารถได้ดูได้ในรีวิวนะครับ แต่ว่า คลิปขึ้นไปก่อนแล้วก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่าที่รู้คือ AnTuTu เล่นไปประมาณเกือบ สองหมื่น นะครับ ก็ตกใจอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าที่จริง หมื่นห้าพัน ก็สวยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่าระดับราคา สองพันเก้าร้อย คงไม่มีใครทำ อะไรที่เกินเลยขนาดนี้ขนาดนี้มาก่อนนะครับ การทำงานของ Gesture ถือว่าทำได้ดีนะครับ นะครับ ถือว่าความลื่นไหลนี่โอเคมากนะครับ แล้วก็การแสดงผลถือว่าตอบสนองได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงในเรื่องของกราฟิก สิ่งที่น่าเป็นห่วงน่าจะเป็นแบตเตอรี่มากกว่า เพราะว่า แบตเตอรี่ของเครื่องนี้เป็นมีเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นแต่ให้มาสองก้อนนะครับ สิ่งที่ค่อนข้างตกใจเมื่อสองวันก่อนนะครับ เครื่องรุ่นนี้ผมใช้อยู่ดีๆ มันร้อนจัดนะครับ ค้างไปดื้อๆเลย ก็สมชื่อ Intel ครับ เมื่อแรงเมื่อแรงจัดก็ต้องร้อนบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นๆกันต่อเลยนะครับ ว่าสำหรับเรื่องกล้อง ห้าล้านพิกเซลของ Auto Focus แต่ไม่มี แอล อี ดี Flash นั้น สิ่งที่จะชดเชยขึ้นมันคืออะไรนะครับ อันนี้ครับมาต่อกันเรื่องกล้องนะครับสำหรับ Zenfone สี่ นะครับ กล้องก็ให้มา ห้าล้านพิกเซลนะครับ พร้อม Auto Focus นะครับ ซึ่งจุดเด่นคือลูกเล่นที่เรียกว่าเยอะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็มีทั้ง Auto Rewind นะครับ เอช ดี อาร์ ก็ได้ รวมไปถึงเซลฟี่นะครับ หรือการย่อภาพ แล้วก็การทำหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ก็สามารถถ่ายเป็น Rewind ได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้กดก็คือจะเข้า Photo Party นะครับ Rewind ก็คือเราสามารถถ่ายในหลายๆช็อตแล้วก็สามารถเลือกนะครับว่าเราจะช่วงเวลาไหน การถ่ายวิดีโอนะครับ เขาบอกว่า โหดแท้แม่เจ้าจริงๆครับ เพราะว่า กล้องของ Nexus ตัวนี้นะครับ ก็ สามารถถ่ายได้ด้วยความละเอียดสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี กันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะละเอียดมาก นะครับ โอเค คงไม่ต้องพูดถึงราคากับ สองพันเก้าร้อย เก้าสิบ บาทกันอีกต่อไปนะครับ ว่าคุ้มค่าหรือไม่ ก็คือถ้าคุณคิดว่าขนาดเครื่องสี่นิ้วไม่ได้ใหญ่เกินไปนักนะครับ แล้วก็งบประมาณอย่างนี้ซื้อมาเป็นเครื่องสำรองก็ดีไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าจะต้องการซื้อเครื่องหลักจริงๆแล้ว บางเรื่องก็ยัง ต้องการมากกว่านั้นนะครับ ถามว่า ความต้องการมากกว่านั้นของ Zenfone ก็ยังมีพอสมควรอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามรุ่น ห้า นิ้วกับ หก นิ้วที่กำลังจะเข้าตามมาก็ถือว่าตอบสนองได้ดีกว่านี้เยอะนะครับอ๋อลืมบอกว่าฝาหลังมีสีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Zenfone สี่ เอ้ย Zenfone ห้า แล้วก็ Zenfone หกครับก็จะมี ห้า สี แต่ว่าแตกต่างกันโดยสีเป็นโทนผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็การรีวิวจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับว่าเราจะได้มีโอกาสรีวิว ASUS อีกหรือไม่ก็เดี๋ยวต้องลองดูคราวหน้าครับว่า Zenfone สี่ เอ้ย Zenfone ห้า นี่จะเข้าตากรรมการหรือไม่ ในการ เข้ามา ฐานรีวิวนะครับ แล้วก็ต้องดูว่า จะมีใครใจดีส่งมาให้หรือไม่นะครับ เพราะว่าบางทีควักตังเองก็เจ็บตัวเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่เจ็บนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมรีวิวครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ